สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของชานหมากชาตรี หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงกันค่ะ ตอนพระธาตุชานหมากชาตรีที่วัดยังมีให้บูชาอยู่นะคะ ราคา 1,600 บาท บูชาจากวัดจะมั่นใจค่ะ ทางวัดจะมีกล่องใส่พระธาตุแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ อันนี้บูชามาเมื่อไม่นานนะคะ ก่อนที่วัดจะปิดช่วงโควิด แล้วก็นำมาเลี่ยมพลาสติกกันน้ำ นี่หลวงพ่อปลุกเสกเองนะคะ ท่านปลุกเสกไว้ 4 ครั้งภายในปีพ.ศ. 2534 หลวงพ่อท่านได้กล่าวว่าชานหมากชาตรีนี้จะเป็นเรื่องลาภก็ได้ รักษาโรคก็ได้ ป้องกันก็ได้ ถ้าเก็บไว้ให้ดี ในที่ใสๆต่อไปอาจจะเป็นพระธาตุอย่างเบานะ ถ้าเต็มที่จะเป็นพระธาตุแก้ว จะเป็นพระธาตุช้าหรือเร็วอยู่ที่กำลังใจ ท่านบอกว่าให้เอาพลาสติกห่อแล้วแช่ทำน้ำมนต์ก็ได้ ถ้าทางที่ดีหุ้มพลาสติกห้อยคอจะดีมาก ใส่ไว้นะจะมีประโยชน์หลายอย่างด้วยอำนาจพุทธานุภาพ คนที่พิษณุโลกขับรถปิกอัพชนรถ10 ล้อ ก็ปรากฏว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆแม้แต่รอยถลอก หลวงพ่อท่านบอกว่าอธิษฐานทำน้ำมนต์รักษาโรคได้ มีผลด้านเมตตา และป้องกัน คนท้องใกล้คลอดให้เอาวางไว้บนศีรษะจะมีลมเบ่งคลอดง่ายสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ